ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
โอ้ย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 แม่โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วแม่แม่ อะไรอะแม่
ทำไมเป็นอย่างนี้อะ
แม่มาตีตีแจ็คทำไมอะ
โอ้ยแจ็ค
แม่โอ้
สิบเอ็ดปีทำไมลูกแม่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้
โอ้แม่อะพ่ออะลูกแม่เนี่ย
พ่อเลยเหรอ
โอ้
โอ้ยขอต้อนรับพี่กบอนุสราค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับนี่ลูกลูกเปลี่ยนไปเยอะเลยลูก
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ลูกแค่เที่ยวดึกเองอะแม่อะ
ไม่เจอกัน สิบเอ็ด ปีเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกนี่หน้านำหน้าแม่แล้วนะคะ
เดี๋ยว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 นั่นเจี๊ยบนั่นเจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของผม
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ครับ
น้องกบแล้วกันนะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
สองพันปี ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะ ชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูกว่าลูก
ค่ะ อันนั้นเออนี่กี่ปีแล้วอะคะ
สิบเอ็ด ปีค่ะ
สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปีแล้ว
ไม่เจอกันสิบกว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิม
เออ
หน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลยฮะ
แล้วแล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆ น้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท เจอเนส Global ค่ะ
ครับ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
อืม
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Age Late นะคะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตา
อืม
ใต้ดวงตานะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลาย ๆ คนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตา
ค่ะ
ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะ รอบดวงตาเขาเนี่ย
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผม
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะ ต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ย
ค่ะ
บางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย หรือว่า
จริง
เอ่อเป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ยเนี่ย
เอ่อไม่เกิน สอง นาทีนะคะ
ฮะไม่เกินฮะ
สอง
สองนาทีนะคะ
สองนาที
ดูดิ
ไว้
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ
ค่ะ
สาม ปี ห้า ปี หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ
ค่ะ
แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
ใช่
ในภาพเนี่ย
ไหนพี่วุฒิดู
ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับ
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย พี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้ สามสิบ
จับสอง
สามสิบ กว่าวิสามสิบกว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะกิฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไป
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะ ปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
โอ้
เฮ้ยหมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการ test
เดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะ แต่ว่าเป็น ความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลินค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อื ม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
มหัศจรรย์มาก
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลองแล้ว
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
ค่ะ
อ่ะ
มันใช่
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
อืม
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกัน
สองนาที
ไม่
เหรอคะ
เท่านั้น
ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะโอ้ย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้ย
นะคะ
ดูสิ